มาที่ราชาของผลไม้นะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นของโปรดของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองค่ะมีทุเรียนที่สวนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามที่นี่เนี่ยเขาไม่ขายเป็นกิโลกรัมนะคะแต่ว่าขายเป็นลูกลูกละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าการันตีเรื่องของความอร่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปที่สวนทุเรียนในพื้นที่หมู่สามนะคะตำบลปราโมทอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามเป็นสวนของผู้ใหญ่บ้านก็คือนายเอกชัยเทียนชัยอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะทำสวนทุเรียนเนี่ยไว้กว่าสี่ไร่แล้วก็มีต้นทุเรียนกว่า สองร้อย ต้นติดลูกเพียงแค่สิบกว่าต้นเท่านั้นนะคะและอีกสิบกว่าวันค่ะก็จะเก็บผลผลิตออกขายได้แล้วทุเรียนของสวนแห่งนี้นะคะจะลูกใหญ่น้ำหนักตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด กิโลกรัมขึ้นไปรสชาติดีอร่อยเม็ดเล็กไม่เป็นรองจังหวัดอื่นๆเพราะว่าดินที่นี่เป็นดินดีและอากาศดีค่ะถึงแม้ว่าจะขายในราคาลูกละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าค่ะมาสั่งจองเอาไว้หมดแล้วค่ะ
ถ้าสี่โลขึ้นไปนี่ขายลูกละพันตลอด
ครับผม
ไม่มีการชั่งน้ำหนัก
ไม่มีการครับผมชั่งเนี่ยสี่โลต่ำไม่เอา คือสี่โลขึ้นไปแต่ไม่เกินเจ็ดโล
แล้วรสชาติเราสู้ทางนนทบุรีได้ไหม
รสรสชาติอะสู้นนถามว่าสู้นนได้ไหมผมว่าสู้ได้นะครับเพราะของผมนี่คือทุเรียนจะกินน้อย กรอบหวานมันเปลือกบางรับประกันเลยครับเม็ดเม็ดแทบไม่มีครับเม็ดเล็ก
นี่ค่ะทุเรียนของที่นี่เขาไม่ช่างขายเป็นกิโลนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจะขายเป็นลูกลูกละ หนึ่งพัน บาทสำหรับในพื้นที่อำเภอบางคนทีชาวสวนก็หันมาปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นทดแทนลิ้นจี่ที่ไม่ออกผลผลิตมาประมาณ สาม ปีแล้วก็ถือว่าตอนนี้สร้างรายได้ดีกว่าการปลูกลิ้น
ทุเรียนไร้หนามนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งทุเรียนไร้หนาม ค่ะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่สั่ง แกะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ออก แยกแยกชิ้นส่วนให้แล้วนะคะ ทุเรียนไร้หนาม
นี่แหละค่ะเห็นแบบนี้ยอดสั่งจองถล่มทลายเลยทีเดียวนะคะและยังเป็นการสร้างสีสันให้แก่ผู้ที่ชื่นชอบการทานทุเรียนด้วยไม่ต้องได้แผลเวลาปอกทุเรียนอีกต่อไปค่ะเพราะว่าบริการนี้นะคะเจ้าของสวนทุเรียนสวนปอป่าละอูในหมู่บ้านป่าละอูอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ทำทุเรียนไร้หนามขึ้นมาแบบนี้แล้วก็อัพคลิปโชว์บน เฟซบุ๊ก สวนปอป่าละอูเลยค่ะโดยบอกว่าเมื่อคุณลูกค้าสั่งก็ต้องจัดให้ค่ะเจ้าของสวนบอกว่าแนวคิดการเอาหนามทุเรียนออกตามภาพที่เห็นนั้นเนี่ยนะคะทางสวนทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติโดยทำมานานหลายปีแล้วค่ะโดยเกิดจากการที่ลูกค้าต้องการนำทุเรียนขึ้นเครื่องบินจึงมาคิดว่าทำยังไงให้สะดวกต่อการขนส่งจึงเกิดไอเดียในการริดหนามทุเรียนดิบจนเกลี้ยงแล้วใช้พลาสติกห่อทุเรียนไว้หลายชั้นเพื่อไม่ให้มีกลิ่นซึ่งปกติทุเรียนของสวนปอป่าละอูจะมีกลิ่นน้อยอยู่แล้วโดยทางสวนก็ไม่ได้คิดค่าริดหนามเพิ่มนะคะเพราะถือเป็นบริการให้แก่ลูกค้าที่มาซื้อกันถึงสวนส่วนการเอาหนามออกก็ทำไม่ยากและใช้เวลาไม่นานแต่ต้องใช้มีดที่คมมากๆค่ะ
ครับ ดีครับ จะได้เอากลับสะดวกสะดวกครับ ทุเรียนดีครับร้านนี้แม่ค้าก็ นี่ครับชื่อร้านครับ
ล่าสุดหลังจากมีคลิปเผยแพร่ออกไปนะคะมีคนจำนวนมากให้ความสนใจสั่งจองและมาเลือกซื้อทุเรียนที่สวนแห่งนี้ซึ่งมีทั้งพันก้านยาวหมอนทองหลงลับแลและชะนีให้เลือกซื้อกันตามใจชอบค่ะโดยสามารถมาเลือกซื้อกันได้ถึงสวนจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
หมอนทองป่าละอู หวานมันอร่อยจริงๆจ้ะ ส่งทั้งปอนอส่งทั้งเคอรี่นะครับส่งทั่วประเทศครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ นี่ครับวิธี ใช่ครับ ใช่ ไปที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะฮะไปดูต้นทุเรียนยักษ์นะฮะพันธุ์จระเข้ครับอายุเนี่ยสองร้อยยี่สิบปีแล้วกลายเป็นของดีของอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับที่สำคัญใครอยากชิมต้องมีการสั่งจองข้ามปีเลยทีเดียวนะครับที่สวนทุเรียนของนายสวัสดิ์จันทร์ศรีครับที่บ้านห้วยตมตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยในจังหวัดสุโขทัยนะครับมีการปลูกทุเรียนหลายพันธุ์ทั้งหมอนทองหลงลับแล ที่นี่ยังมีต้นทุเรียนยักษ์พันธุ์จระเข้ครับอายุถึงสองร้อยยี่สิบปีแล้วยืนต้นสูงตระหง่านอยู่กลางสวนนะครับคุณสวัสดิ์เนี่ยบอกว่าต้นทุเรียนพันธุ์จระเข้ต้นนี้ทางนายมูลไหวคิดซึ่งเป็นพ่อของแม่ยายนะฮะเป็นทหารครับไปปฏิบัติหน้าที่แถวชายแดนติดกับฝั่งเมียนมาพอเข้าไปในป่าเนี่ยแล้วก็เจอทุเรียนตกอยู่ใต้ต้นมีลูกใหญ่จึงแกะรับประทานครับปรากฏว่ามีรสชาติอร่อยหวานถูกปากนะครับหลังจากนั้นได้นำกลับมาปลูกไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบนะฮะปัจจุบันเนี่ยทุเรียนต้นนี้อายุสองร้อยยี่สิบปีแล้วครับแล้วก็มีขนาดใหญ่ถึงสามคนโอบ ปัจจุบันพยายามขยายกิ่งพันธุ์แต่ว่าได้น้อยนะฮะโดยทุเรียนพันธุ์จระเข้ถือว่าหารับประทานได้ยากครับรสชาติหวานหอมเนื้อแน่นราคาขายกิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งลูกจะมีน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมซึ่งปีนี้ทุเรียนต้นนี้ออกเพียงแปดลูกเท่านั้นครับเพราะว่าฝนตกจึงทำให้ดอกร่วงไม่ติดผล สำหรับผู้ที่เคยลิ้มลองรสชาติของทุเรียนจระเข้นะฮะต่างติดใจครับแล้วก็จะโทรศัพท์มาสั่งจองล่วงหน้าที่สำคัญหากว่าโทรศัพท์จองปีนี้กว่าจะได้รับประทานนู่นเลยฮะปีหน้าครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากทานนี่ต้องรีบจองกันเลยนะคะ
ครับ
ทั้งเที่ยวสนุกได้และอิ่มท้องอีกด้วยใครที่ชอบทานทุเรียนพลาดไม่ได้เลยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาอุบลราชธานีค่ะชวนไปท่องเที่ยวชิมทุเรียนที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะโดยจะมีมาสคอตมาพานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ชิมทุเรียนใครที่ถ่ายรูปกับมาสคอตนั้นยังมีของที่ระลึกมอบให้อีกด้วยค่ะโดยบรรยากาศการเดินทางไปเที่ยวสวนผลไม้ในจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเขตอำเภอกันทรลักษณ์ศรีรัตนะและขุนหาญกำลังคึกคักมากเป็นพิเศษเนื่องจากทั้งเงาะและก็ทุเรียนภูเขาไฟกำลังเริ่มสุกค่ะสามารถเก็บผลสดๆจากต้นรับประทานกันได้ทันทีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขตจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นผู้ดูแลการท่องเที่ยวในเขตจังหวัดศรีสะเกษเป็นปีแรกหลังจากก่อนหน้านี้อยู่ในความดูแลของเขตจังหวัดสุรินทร์มาสิบสองปีได้จัดทริปพิเศษค่ะนำน้องสุขใจและน้องทุเรียนมาสคอตของการท่องเที่ยวอีสานแซ่บนัวมาติดตั้งไว้ห้าสวนซึ่งผ่านการพิจารณาร่วมกันกับเกษตรจังหวัดศรีสะเกษโดยเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมเก็บเงาะแล้วก็ทุเรียนมาทานสดๆจากต้นได้นะคะและถ้าหากว่าถ่ายรูปสวยๆกับมาสคอตของการท่องเที่ยวรับไปทันทีหมอนรองคอผ้าไทยตามโครงการการท่องเที่ยวชวนตะลุยสวนชวนกินทุเรียนศรีสะเกษค่ะ
คือสวนลุงฟองสวนลุงเสริมสวนคุณพ่อวนาสวนน้องสตางค์แล้วก็สวนทศพลนะคะห้าสวนนี้เราได้มีตัวตุ๊กตาน้องสุขใจกับน้องทุเรียนนะคะใครที่มาถ่ายรูปฟินๆกินทุเรียน action กับภาพนี้รับทันทีหมอนรองคอสวยๆซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปจากททท.สำนักงานอุบลราชธานีค่ะ
นี่น้องสุขใจกับน้องทุเรียนรออยู่แล้วทุกสวนเลยนะคะท่านที่สนใจก็สามารถเดินทางมาได้ค่ะรับประทานผลไม้กันสดๆทุกวันแล้วก็ยังมีโอกาสรับหมอนรองคอจากทางททท.ไปใช้อีกด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือจนกว่าของจะหมดค่ะ
ทำมาจากทุเรียนหรือว่ามีทุเรียนเป็นส่วนประกอบมีหนึ่งร้านจะมาแนะนำค่ะชื่อว่าร้านขนมจ่าจ๊อกนะคะโดยเป็นดาบตำรวจในจังหวัดสุโขทัยช่วยภรรยาในการขายขนมตอนนี้เนี่ยขายดิบขายดีจริงๆค่ะดาบตำรวจทรงศักดิ์นาควิจิตรนะคะหรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าจ่าจ๊อกค่ะใช้เวลานอกราชการกลับมาช่วยภรรยาทำขนมขายหารายได้ภายใต้ชื่อร้านขนมจ่าจ๊อกนะคะเป็นธุรกิจครอบครัวโดยจ่าจ๊อกแล้วก็ลูกชายจะช่วยกันขายอยู่ที่หน้าร้านส่วนตัวภรรยาเองเนี่ยก็คือนางกันทิมานาควิจิตรจะดูแลด้านการผลิตซึ่งสูตรต่างๆนั้นได้มาจากการเรียนค่ะวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยก็นำมาคิดต่อยอดอย่างเช่นช่วงนี้ทุเรียนออกมามากก็เลยทำเค้กทุเรียนรวมไปถึงเครปโรลทุเรียนแล้วก็เอแคลร์ไส้ทุเรียนด้วยนะคะโดยจะใช้ทุเรียนพันหมอนทองที่สุกพอดีรสชาติกำลังอร่อยค่ะลูกค้าบอกต่อกันแบบปากต่อปากจนมีคนมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับเค้กทุเรียนค่ะจะอยู่ที่ปอนด์ละสามร้อยบาทหากตัดแบ่งเป็นชิ้นขายขายอยู่ที่ชิ้นละห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะก็จะเน้นเนื้อทุเรียนสดๆเห็นกันอย่างชัดๆเลยเอแคลร์ทุเรียนอยู่ที่กล่องละสามสิบห้าบาทส่วนเครปโรลทุเรียนนั้นอยู่ที่กล่องละห้าสิบบาทค่ะ
ก็ตอนนี้มีเอแคร์ไส้ทุเรียนครับกล่องละราคากล่องละสามสิบห้าบาทครับ อืม แล้วก็จะปรับปรุงจากไส้ครีมธรรมดาครับมาเป็นไส้ทุเรียนครับ นี่ครับเนื้อทุเรียนล้วนๆเลยครับอร่อยเลยครับ
นอกจากนี้ค่ะกำลังจะมีขนมหม้อแกงทุเรียนเดี๋ยวจะผลิตออกมาขายนะคะแต่ว่าที่ขายดิบขายดีมากช่วงนี้คือข้าวเหนียวทุเรียนค่ะจ่าจ๊อกบอกเลยบอกว่าในช่วงหน้าทุเรียนแบบนี้เนี่ยสามารถขายได้วันละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ทุเรียนไร้หนามนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งทุเรียนไร้หนาม ค่ะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่สั่ง แกะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ออก แยกแยกชิ้นส่วนให้แล้วนะคะ ทุเรียนไร้หนาม
นี่แหละค่ะเห็นแบบนี้ยอดสั่งจองถล่มทลายเลยทีเดียวนะคะและยังเป็นการสร้างสีสันให้แก่ผู้ที่ชื่นชอบการทานทุเรียนด้วยไม่ต้องได้แผลเวลาปอกทุเรียนอีกต่อไปค่ะเพราะว่าบริการนี้นะคะเจ้าของสวนทุเรียนสวนปอป่าละอูในหมู่บ้านป่าละอูอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ทำทุเรียนไร้หนามขึ้นมาแบบนี้แล้วก็อัพคลิปโชว์บน เฟซบุ๊ก สวนปอป่าละอูเลยค่ะโดยบอกว่าเมื่อคุณลูกค้าสั่งก็ต้องจัดให้ค่ะเจ้าของสวนบอกว่าแนวคิดการเอาหนามทุเรียนออกตามภาพที่เห็นนั้นเนี่ยนะคะทางสวนทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติโดยทำมานานหลายปีแล้วค่ะโดยเกิดจากการที่ลูกค้าต้องการนำทุเรียนขึ้นเครื่องบินจึงมาคิดว่าทำยังไงให้สะดวกต่อการขนส่งจึงเกิดไอเดียในการริดหนามทุเรียนดิบจนเกลี้ยงแล้วใช้พลาสติกห่อทุเรียนไว้หลายชั้นเพื่อไม่ให้มีกลิ่นซึ่งปกติทุเรียนของสวนปอป่าละอูจะมีกลิ่นน้อยอยู่แล้วโดยทางสวนก็ไม่ได้คิดค่าริดหนามเพิ่มนะคะเพราะถือเป็นบริการให้แก่ลูกค้าที่มาซื้อกันถึงสวนส่วนการเอาหนามออกก็ทำไม่ยากและใช้เวลาไม่นานแต่ต้องใช้มีดที่คมมากๆค่ะ ล่าสุดหลังจากมีคลิปเผยแพร่ออกไปนะคะมีคนจำนวนมากให้ความสนใจสั่งจองและมาเลือกซื้อทุเรียนที่สวนแห่งนี้ซึ่งมีทั้งพันธุ์ก้านยาวหมอนทองหลงลับแล
หมอนทองป่าละอู หวานมันอร่อยจริงๆจ้ะ ส่งทั้งปอนอส่งทั้งเคอรี่นะครับส่งทั่วประเทศครับ
และชะนีให้เลือกซื้อกันตามใจชอบค่ะโดยสามารถมาเลือกซื้อกันได้ถึงสวนจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
สนใจก็โทรมาสอบถามได้ นี่ครับวิธี ใช่ครับ ใช่
ค่ะคุณผู้ชมทุเรียนถ้าเกิดว่าเอามาแปรรูปเป็นอาหารนะคะหรือว่าเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของอาหารก็อร่อยเช่นเดียวกันมีโฮมสเตย์ที่หนึ่งที่จังหวัดระยองค่ะเขาคิดค้นเมนูนะคะแกงเผ็ดทุเรียนปรากฏว่าลูกค้ารับประทานไปแล้วเนี่ยถูกอกถูกใจนอกจากนี้ยังมีเมนูค่ะยำมังคุดรับประทานคู่กันเขาบอกว่าเข้ากันได้ดีเลยนะคะ โดยที่โฮมสเตย์โฮฮัตชากใหญ่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะเปิดบริการให้กับลูกค้าได้เข้าพักท่ามกลางธรรมชาติที่สดชื่นนะคะ
แกงนี่มันแล้วแต่ว่า เด็กกินผู้ใหญ่กิน
ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเคยมาแล้วติดใจค่ะในความเป็นกันเองของนาวาโทอนุชิตและนายจรุณีมีกุศลสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของนะคะ
ทีนี้เอาผิวมะกรูด ผิวมะกรูดนี่นะ นะ อันนี้เราก็ตำรวม
รวมไปถึงอาหารที่ไม่เหมือนที่ไหนอย่างเช่นข้าวตังโบราณไข่คอนโดสับปะรดต้มหมูใบโหระพาและพิเศษคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้ด้วยนะคะทางร้านมีเมนูเด็ดก็คือแกงเผ็ดทุเรียนระยองและยำมังคุดค่ะทั้งสองเมนูนี้ทางเจ้าของโฮมสเตย์คิดค้นขึ้นมาเองเลยโดยจะเลือกทุเรียนที่ใช้พันธุ์หมอนทองแก่จัดนะคะส่วนเนื้อสัตว์จะใช้เนื้อเป็ดค่ะที่ต้องทำพะโล้มาก่อนก็จะเข้ากับพริกแกงเป็นอย่างดีเนื้อเป็ดก็จะหอมไม่มีกลิ่นสาบนะคะความโดดเด่นของเมนูนี้อยู่ที่สมุนไพรที่โรยหน้าทั้งใบยี่หร่าและกระชายรวมไปถึงใบมะกรูดที่จะยิ่งทำให้มีกลิ่นหอมและรสชาติจัดจ้านค่ะ
ตำไปเลย ตำให้ค่อนข้างจะ ละเอียดหน่อย ก็ตำไป อันนี้ใช้พริก เราพะโล้ ประมาณ จริงๆแล้วมีรสเผ็ดในตัวระยองมีของดีๆเยอะโดยเฉพาะเรื่องของ
ผลไม้
ผลไม้นะเราก็คิดเอาที่จริงก็มันมีหลากหลายนะคนที่ทำนะแต่ของเราก็เป็นเมน เป็นอะไรเมนูหนึ่งแล้วกันที่ของโฮมสเตย์นะเฉพาะฤดูที่ที่มี
ทุเรียน
ทุเรียน
นอกจากแกงเผ็ดทุเรียนแล้วนะคะคุณผู้ชมทางร้านยังคิดเมนูยำมังคุดมาบริการลูกค้าด้วยค่ะก็จะมีรสชาติออกหวานอมเปรี้ยวนะคะเมื่อรับประทานทั้งสองเมนูคู่กันแล้วถือว่าเข้ากันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ใส่ไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะอร่อยอันนี้มันจะอร่อยคู่